ต้นอัสสัตถโพพฤกษ์นี้เหมาะแล้วจะเป็นที่บำเพ็ญเพียรของเรา ถึงเลือดเนื้อในร่างกายจะเหือดแห้ง จนเหลือเพียงแต่หนังหุ้มเอ็นและกระดูกก็ตามที หากยังไม่บรรลุซึ่งอมตะธรรม เราจักไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้
ข้าพยายามขัดขวางสิทธัตถะตั้งแต่ออกบวชแล้ว แต่บัดนี้สิทธัตถะก็ใกล้จะบรรลุธรรม สิทธัตถะจงลุกขึ้นมาจากบัลลังก์ของเรา มิเช่นนั้นแล้วท่านจะมอดไหม้เป็นผงธุลี เฮ้ยเก่งนักเหรอสิทธัตถะ
บัลลังก์นี้เกิดด้วยบุญของเราที่ได้บำเพ็ญมาอสงไขยกัปนับประมาณมิได้
สิทธัตถะท่านจะพูดจาเหลวไหลจริงๆใครกันล่ะที่เป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญบุญของท่านที่ผ่านมา นั่งอยู่ผู้เดียว ไม่มีพลโยธา ไม่มีแม้ศาสตราวุธ
ดูก่อนพญามาร เรานั้นมีบารมีเป็นพลโยธา มีปัญญาเป็นอาวุธ และมีพื้นปฐพี นี่แหละเป็นพยาน
ข้าแต่พระโพธิสัตว์หม่อมฉันรู้เห็นเป็นพยานแห่งบุญญาภิสมภารที่พระองค์ได้สั่งสมมาพระองค์ทรงหลั่งทักษิโณทกลงคราวใดหม่อมฉันก็จักเอาเกศาประคองรับไว้ จนบัดนี้มวยผมของหม่อมฉันก็ยังชุ่มอยู่หม่อมฉันจักปลดออกให้ประจักษ์แก่สายตาณบัดนี้
ข้าแต่บุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสรรเสริญพระองค์ทั้งโลกนี้และเทวโลก พระองค์จักพ้นสัตว์ผู้ชาญฉลาดให้ข้ามพ้นวัฏสงสารบรรลุนิพพานในครั้งนี้ได้แน่นอน
เพื่อให้บรรลุพระโพธิญาณ ทรงกำหนดลมหายใจเข้าออก จนพระทัยสงบอ่อนโยนเป็นธรรมชาติ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ตามผลของกรรม รู้ซึ่งกิเลส ว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุเกิดทุกข์ นี่คือความดับทุกข์ รู้แนวทางปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา พระองค์พิจารณานามรูปตามความจริงแห่งอริยสัจสี่ พระหทัยน้อมนำถึงนิพพาน ดับนามรูปละซึ่งกิเลสใดๆ จิตก็หลุดพ้น ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง
เดี๋ยวเถอะจะได้รู้กัน <laughs> ท่านสมณะโคดม ขอพระองค์จงลุกขึ้นเถิด อย่าประทับอยู่ที่นี่เลย เชิญเสด็จไปกับหม่อมฉันเถอะเพคะ
พวกเธอเป็นใครกันจะมาเชิญอาตมาไปที่ใดหรือ
<laughs> หม่อมฉันชื่อราคาเพคะ มีหน้าที่ทำให้หมู่สัตว์โลกทั้งมวลหลงไหล ไม่มีสัตว์โลกใดๆ รอดพ้นจากบ่วงราคะของหม่อมฉันได้หรอกเพคะ รวมทั้งพระองค์ด้วย
หม่อมฉันชื่ออรดี หน้าที่ของหม่อมฉันคือทำให้สัตว์โลกมีความโกรธ ไม่มีสัตว์โลกใดๆ รอดพ้นบ่วงโทสะของหม่อมฉันได้ แน่นอน พระองค์ด้วย
หม่อมฉันตัณหาเพคะ มีหน้าที่ทำให้สัตว์โลกทั้งมวลไม่หยุดในกามคุณ มิมีสัตว์ใดๆจะรอดพ้นจากบ่วงตัณหาของหม่อมฉันได้ พระองค์ก็เช่นกัน
ราคา อรดี ตัณหาเอ๋ย ที่พวกเธอกล่าวนั้นล้วนจริงทุกประการ สัตว์ทั้งหลายล้วนตกอยู่ในบ่วงราคะ โทสะ และตัณหา ต่างจึงมีใจมืดมน แต่ว่าบัดนี้เราตัดบ่วงทั้งหลายของพวกเธอสิ้นแล้ว ฉะนั้นพวกเธอจงอย่าเข้ามาเลย จงถอยออกไปเสียเถิด บัดนี้เราตรัสรู้แล้ว จะให้ผู้อื่นรู้ตามด้วย แต่ว่าท่านอาลาลดาบส ท่านอุทกดาบส ได้ละสังขารไปแล้ว ผู้ที่เราสมควรไปโปรดในการนี้ เห็นจะเป็นเหล่าปัญจวัคคีย์
อืม ที่เดินมานั้นคือมหาบุรุษแน่ นี่พวกเราอย่าไปต้อนรับนะ เออคือคือ เชิญพระมหาสมณะพระเจ้าค่ะ พระองค์มีเหตุอันใดจึงมาพบพวกเรา
ดูก่อนปัญจวัคคีย์ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว
อ๋อจะตรัสรู้ได้อย่างไรในเมื่อพระองค์คลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆเช่นนี้
ตลอดเวลาหกปีที่ผ่านมา ตถาคตเคยกล่าวคำว่าตรัสรู้ให้พวกท่านฟังหรือ
ไม่เคยพระเจ้าค่ะ เอองั้นขอพระองค์โปรดแสดงธรรมที่ตรัสรู้ให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ
เราจะแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรอันเป็นปฐมเทศนาในการบัดนี้สมณะไม่ควรข้องแวะที่สุดสองอย่างคือ หมกมุ่นอยู่ในกามสุขและทรมานตนให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ทางสายกลางต่างหากที่ควรดำเนิน
ขอให้พระองค์ทรงตรัสให้ชัดเจน
ตถาคตได้เห็นแจ้งอริยสัจสี่อันเป็นขั้นตอนแห่งการดับทุกข์การเกิดแก่เจ็บตายของสังขารทำให้เกิดทุกข์ในขณะที่การรับรู้เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจและจิตปรุงแต่งทำให้เกิดรักโลภโกรธหลงสิ่งเหล่านี้ล้วนนำมาซึ่งทุกข์
อืม
เมื่อไม่ต้องการมีทุกข์ต้องละเหตุแห่งการเกิดทุกข์คือสมุทัยเมื่อละเหตุแห่งการเกิดทุกข์แล้วต้องดับที่เหตุแห่งทุกข์นั่นคือนิโรธ เมื่อรู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุเกิดทุกข์นี้คือความดับทุกข์แล้ว ต้องรู้ถึงข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์นั่นคือมรรคอันประกอบด้วยเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งจิตชอบ สรุปรวมมรรคมีองค์แปดนั้นคือศีลสมาธิและปัญญา
อ๋อใช่แล้วเข้าใจแล้วอริยสัจสี่เป็นความจริงอันประเสริฐ
โกณฑัญญะเธอได้รู้แล้วเธอได้เข้าใจแล้ว
ข้าพเจ้าขอบรรพชาอุปสมบทพระเจ้าค่ะ
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดถ้ามันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงไม่มีตัวตนเป็นทุกข์ มีความแปรปรวน ควรหรือที่จะยึดมั่นถือมั่นพึงพิจารณาด้วยปัญญาอันชอบ ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นของเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา
พวกเราทุกคนรู้แจ้งไตรลักษณ์แล้วพระเจ้าค่ะ อนิจจังทุกขังอนัตตา
พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์โลก จงประกาศพระศาสนาเพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะถ้าได้ฟังธรรมคำสอนกิเลสจะมีน้อยลง แต่ถ้าไม่ได้ฟังเลยก็จะยิ่งเสื่อม
ข้าแต่พระราชาพิมพิสาร บัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาสู่แคว้นมคธแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ประทับอยู่ที่สุปฏิทะเจดีย์พร้อมด้วยภิกษุชฎิลสามพี่น้อง และภิกษุชฎิลสาวกทั้งหมดหนึ่งพันรูปที่เพิ่งบวชพระเจ้าค่ะ
อ๋อจริงหรือท่านอมาตย์พระองค์เสด็จกลับมาตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับเราแล้ว <laughs> เราดีใจจริงๆพรุ่งนี้เราจะไปเข้าเฝ้าพระองค์
ตถาคตจะแสดงธรรมแก่ท่านและคนทั้งหลาย
บัดนี้ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วขอให้หม่อมฉันเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงซึ่งสรณะเถิดและหม่อมฉันขอน้อมถวายสวนเวรุวันแก่เหล่าภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธองค์เป็นประธานพระพุทธเจ้าข้า